สนับสนุนโดยฮาตาริ ดีไซน์ใหม่ตอบโจทย์ทุกความสวยงาม บอกลาทุกความร้อน
แล้วเขาบอกว่าเขาเป็นแฟนป๊าป๊าเหรอ
ใช่
เอาแล้วหมาม้าไม่ใช่แฟนป๊าป๊าเหรอ
เขาเลิกกันแล้วอ่ะ
ก็หมาม้าเนี่ยแฟนป๊าป๊าไม่ใช่เหรอ
เต็ง อันนี้
ป๊าป๊าลูกบอกว่ามีผู้หญิงมาบอกว่าเป็นแฟนป๊าป๊า
ใครเหรอ ใคร
ที่ป้าแอบอ่ะ
ตาย
มาชาบอกมามาว่าป๊าป๊ามีอะไรนะ
มีแฟน
ป๊าป๊ามีแฟน แล้วใครอะแฟนป๊าป๊า
แล้วผู้หญิงก็บอกว่าผู้หญิงคนนั้นอ่ะเขาบอกว่าหนูเป็นแฟนป๊าป๊าค่ะ
เอาเหรอที่ไหนอะ
ที่เขาขับมาบ้านเรา
จริงเหรอขับมาบ้านเราเลยเหรอ
จริง จริง
แล้วเขาบอกว่าเขาเป็นแฟนป๊าป๊าเหรอ
ใช่
เอาแล้วหมาม้าไม่ใช่แฟนป๊าป๊าเหรอ
เขาเลิกกันแล้วอ่ะ
ก็หมาม้าเนี่ยแฟนป๊าป๊าไม่ใช่เหรอ
เต็ง อันนี้
ป๊าป๊าลูกบอกว่ามีผู้หญิงมาบอกว่าเป็นแฟนป๊าป๊า
ใครเหรอ ใคร
ที่ป้าแอบอ่ะ
ตายแอบด้วย
ที่ป้าแอบข้างบ้านอ่ะ
โอ้เอาไปแอบข้างบ้านด้วยเหรอ
แล้วเขาก็ถ่ายวิดีโอไปส่ง TikTok หนูเห็นเลย
อ่ะเต็งเคฟเย็น
เหรอ
แม่แล้วไอ้นี่มันกิน
นี่เป็นคนทำความผิดมาซื้อของไม่กิน
ไม่ใช่
ลูกฟ้อง
ไม่รู้เรื่องเลยมั่ว
มาชาบอกมามาว่าป๊าป๊ามีอะไรนะ
มีแฟน
ป๊าป๊ามีแฟน แล้วใครอะแฟนป๊าป๊า
แล้วผู้หญิงก็บอกว่าผู้หญิงคนนั้นอ่ะเขาบอกว่าหนูเป็นแฟนป๊าป๊าค่ะ
เอาเหรอที่ไหนอะ
ที่เขาขับมาบ้านเรา
จริงเหรอขับมาบ้านเราเลยเหรอ
จริง จริง
แล้วเขาบอกว่าเขาเป็นแฟนป๊าป๊าเหรอ
ใช่
เอาแล้วหมาม้าไม่ใช่แฟนป๊าป๊าเหรอ
เขาเลิกกันแล้วอ่ะ
ก็หมาม้าเนี่ยแฟนป๊าป๊าไม่ใช่เหรอ
เต็ง อันนี้
ป๊าป๊าลูกบอกว่ามีผู้หญิงมาบอกว่าเป็นแฟนป๊าป๊า
ใครเหรอ ใคร
ที่ป้าแอบอ่ะ
ตายแอบด้วย
ที่ป้าแอบข้างบ้านอ่ะ
โอ้เอาไปแอบข้างบ้านด้วยเหรอ
แล้วเขาก็ถ่ายวิดีโอไปส่ง TikTok หนูเห็นเลย
อ่ะเต็งเคฟเย็น
เหรอ
แม่แล้วไอ้นี่มันกิน
นี่เป็นคนทำความผิดมาซื้อของไม่กิน
ไม่ใช่
ลูกฟ้อง
ไม่รู้เรื่องเลยมั่ว